สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ภาพประทับใจพนักงานหนุ่มใหญ่วิ่งแซงหน้าผู้คนลงสะพานลอย เพื่อช่วยพยุงคุณป้า เกิดเป็นภาพสุดแสนประทับใจกับโลกออนไลน์ เมื่อผู้ใช้ เฟซบุ๊ก และ อินสตาแกรม ต่างร่วมใจกันแชร์ เรื่องราวของพนักงานในอาคารแห่งหนึ่ง ซึ่งตอนแรกคนที่สามารถเก็บภาพนี้ได้ ก็เกิดอาการหัวร้อนนิดๆเหมือนกัน เนื่องจากปฏิกิริยาที่เขาทำนั้น เชื่อได้ว่าเป็นใครได้เจอกับตัวก็ต้องมีแอบด่าในใจ เพราะพนักงานหนุ่มคนนี้วิ่งแซงหน้าผู้คนที่เป็นเจ้าของภาพ จนทำให้เกือบจะอารมณ์เสียอยู่เหมือนกัน แต่แล้วก็ต้องให้อภัยพนักงานคนนี้ พร้อมกับกล่าวคำชื่นชมที่เขารีบวิ่งแซงหน้าไป เพราะเขารีบไปให้ความช่วยเหลือ คุณป้าคนหนึ่งที่กำลังเดินลงสะพานลอย พร้อมกับขาที่เดินไม่คล่อง โดย เฟซบุ๊ก ได้แชร์ภาพพร้อมระบุข้อความว่า แอบถ่ายมาชอบเห็นภาพอะไรแบบนี้ เราเดินขึ้นสะพานลอยอยู่ๆ พี่เจ้าหน้าที่ในภาพก็วิ่งแซงเราไป นึกว่าแกรีบไปไหน คือแกวิ่งมาช่วยจูงคุณป้าที่ขากระเพก ที่กำลังลงบันไดสะพานลอย แล้วก็ช่วยถือของให้คุณป้าด้วย น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของอาคารพาร์คเวนเจอร์ กระตือรือร้นในการช่วยมากชื่นชมเลย หลังจากที่ภาพดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปในสื่อสังคมออนไลน์ ทำให้ชาวเน็ตต่างชื่นชมกันเป็นจำนวนมาก จนนำไปแชร์ต่อๆกัน เพื่อเป็นการให้กำลังใจคนทำดี บางก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า คนไทยรวยน้ำใจ เห็นแล้วยิ้มตามเลย บางก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า ขอสนับสนุนคนทำดี ในขณะที่บางคอมเมนต์กล่าวว่า คนดีแบบนี้ต้องชื่นชม อย่าคิดว่าทำดีแล้วไม่มีใครเห็น เพราะด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้ สามารถทำให้คนกระจ่างได้ว่า คนไทยทำดีจริงๆ ขอชื่นชมด้วยหัวใจ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ที News อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ